เจ้าของกินวันนี้ต้มเห็ดถอบเจ้า เห็ดถอบนุ่มๆ เจ้ากำเดียวเราจะดังไฟก่อนเจ้า ดังไฟแล้วก็เอาหม้อขางใส่น้ำตั้งไฟเจ้า อันนี้เราจะมาล้างเห็ดนะเจ้า ล้างเห็ดนี่เราใช้ซ่าเจ้าตะกร้าที่มันเป็นหูๆเจ้าเจ้า เอาเห็ดใส่ลงไปแล้วก็เอามือถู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 เจ้า แบบอี้จะล้างง่าย อันนี้มือมือข้างซ้ายนี่เรากำกล้องเจ้ากำกล้องถ่ายมันก็เลยบ่ค่อยดูตั้งเจ้า แต่ถ้าเรามือว่างสองมือนี่ก็คือ โอ้ดูตั้งเจ้า วิธีทดสอบว่ามันหมดบ่หมดก็เอามือลองจุ่มในน้ำนี่เจ้า ถ้ามันมีทรายอยู่แสดงว่ามันยังบ่หมดเตื้อ ป่าแล้วเราก็ต้มเจ้า เอาหม้อขางตั้งไฟใส่น้ำเจ้า วันนี้เราจะต้มแบบง่ายๆ ใส่กับเกลือ หรือว่าบางคนจะใส่อ่ารสดี ก็ได้นะเจ้า ตามชอบเลย เจ้าบางคนก่อนต้มนี่เปิ้นก็จะเอาไม้มาแตงก่อนเจ้า ไม้แหลมๆมาแตงเห็ดก่อน แต่อันนี้เราบ่แตงแล้วเจ้า ตึกละเราก็ต้มไฟบ่ต้องร้อนล้ำไป เจ้าขณะนี้ต้มเห็ดถอบของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วเจ้า แสงมันที่จะย้อน มันจะมืดๆหน่อย เจ้าเห็ดถอบก็ต้มสุกเรียบร้อยแล้วเราก็นึ่งข้าวต่อเลยเจ้า วันนี้เราจะกินต้มเห็ดถอบกับน้ำพริกข่าเจ้า